อันยองค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่อง JustPaan อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะก็กลับมากับเราอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวของเย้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  ซึ่งวันนี้นะคะก็เพิ่งจะได้น้องคนนี้มานะคะทุกคน นี่คนนี้นะคะ นี่นะคะ <coughs> ก็คือของ Confidence Official Official ออกเสียงถูกไหมอ่ะ อ่านว่า Confidence หรือเปล่า นี่นะคะ <coughs> เป็นแบรนด์ของ ติ๊งน้องฟอร์ดนะคะน้องฟอร์ดก็คือ <laughs> ก็ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเป็นการแบบว่า อันนี้คือคือเหมือนเป็นคอลเลคชันแรกของน้องด้วยนะคะ ก็มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าด้านในจะเป็นยังไง คือน้องเพิ่งเปิดแบรนด์มาใช่ไหมแล้วเราก็พอเห็นก็คือรีบสั่งเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้โดนน้องฟอร์ดตกหนักมากนะคะ แล้วก็กะไว้ว่าจะใส่ไปคอนเสิร์ตด้วยนะคะ วันนี้ก็เลย น้องมาถึงแล้ว มาทันคอนเสิร์ตแค่นี้ก็ภูมิดีใจแล้ว เรามาดูนะคะว่าด้านในจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ย พับไปคมมากเลยอะกลัวว่าจะไปโดนสินค้า โอ้เกือบแล้วแม่ นี่ด้านในนะคะ อุ้ย น่ารักไหม นี่ ก็จะเป็นเสื้อนะคะ แล้วคือแบบเขาไม่ได้ให้แค่เสื้อด้วยนะคะ คือน้องน่ารักมาก อันนี้เป็นไซส์ L นะคะ ถ้าจำไม่ผิดขอดูก่อนว่า ตอนนั้นมีไซส์อะไรให้สั่งบ้างนะคะ เหมือนจะมีแค่ สองไซส์หรือเปล่า ถ้าเราจำไม่ผิด ขอดูแป๊บ ตอนนั้นจำไม่ได้ว่า มีกี่ไซส์นะคะ น่าจะ น่าไม่จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ แต่ว่าสั่งไซส์ L มาแล้วค่ะทุกคน ก็คือเขาให้ pre ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เดือนสองเนาะ สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ใช่ไหม เราก็ pre ไปนะคะ มาดูด้านในกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลย first time นะคะ เราแบบเพิ่งโดนตก แต่เราลูกเราแบบมีสินค้าออกมาเราก็ต้องสนับสนุนนะ ซึ่งน้องน่ารักมากนะคะ ทุกคนน้องแบบไม่ได้ให้แค่เสื้อมานะ คือมันมีสติกเกอร์ แล้วก็เป็นตัวถุงมาให้ด้วยนะคะ เราจะรีวิวสติกเกอร์กัน นี่ น่ารักมาก มีความเป็นเอกลักษณ์สูงมากเลยอะ ซี เอฟ ทู เออ ซี เอฟ แล้วก็ Z นะคะ เป็นตัวย่อของแบรนด์ แล้วก็มีวิ่ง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 ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋า กระเป๋าผ้า <laughs> น่ารักมาก คือแบบน้องแบบแถมแบบเอ็นดูมากเลยอ่ะ น่ารักมากนะคะ เอาไปใส่ไปคอนได้ ก็คือเอาไปใช้ที่คอนเสิร์ตได้ด้วยนะ อาจจะพกไปเพราะว่าน้องแบบพับได้อะก็เดี๋ยวพับเก็บใส่กระเป๋า แล้วก็พอได้ของที่การคอนมาก็คือเปิดออกมาใช้อ่ะ เก๋ๆอีกหนึ่ง แล้วก็มาดูเสื้อนะคะ คือ เสื้อที่สั่งเนี่ย ไซส์ L นะคะทุกคน แต่เราคิดว่าน่าจะใหญ่กว่าไซส์ที่เราใส่นะคะ เพราะว่าเราถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาจะ สี่สิบแปดหรือห้าสิบเนี่ยแหละ เราจะไปดูไซส์ได้ที่ไหนอะ <laughs> ไซส์มันไม่อยู่แล้วอะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราขอหาก่อน เราอยากรู้ไซส์อะ เราต้องไปดูที่ไหนอะ ดูใน ไอ จี ดูใน Twitter น้องใช่ไหม แป๊บนึงนะ คุยกับตัวเองแล้วหนึ่ง <laughs> ติดตามได้นะจ๊ะ <laughs> ฟอร์ทู อุ้ย ลูกลงเมื่อไหร่เนี่ย โอ้แล้ว <laughs> เห็นแต่หมูกระทะหิวเลยอะ <laughs> ส่อง ส่องมาก็คือหมูกระทะล้วนๆ หิวเด้อ <laughs> สุดความสามารถจริงทุกคน หาไม่เจอ <laughs> ทำไมอ่ะ มันแบบน้องแบบว่าปิดพีไปแล้วด้วยไง เราก็เลยไม่สามารถหาใส่ได้แล้วนะคะ ก็นำใส่ดูเลยแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ ตัวเสื้อนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นวิ้ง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 ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่คือไซส์ L นะคะ ตัว ตัวใหญ่ใช้ได้เลย สีเป็นสีบลูนะคะ สีน้ำเงินนะคะ เขามีสองสีนะ เป็นสีนะกับสีครีม มันออกครีมครีมขาวๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นสีนี้ ซึ่งเราแบบ เฮ้ย ก็ต้องใส่ตัวนี้ป่ะ สีนี้ป่ะ แบบสีฟ้าให้มันแบบตะโกนเลย <laughs> น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไว้จะใส่ให้ดูแป๊บนึงนะ นี่ใส่แล้วมาก็จะประมาณนี้ เฮ้ยแบบ เสื้อแบบลายคือชัดเจนเวอร์ ลายสวยมากเลยอะ สกรีนดีนะคะ ถือว่าโอเคเลย เนื้อผ้าแบบว่าไม่แข็งด้วยนะคะ นุ่มดีมากนะคะ ถือว่าแบบเร็วมากอะเพิ่งพีไป วันนี้วันที่เท่าไหร่อะประมาณวันที่สิบสองก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราก็คือภาวนาเนาะอยากให้ได้กับวันคอน เพราะว่าวันคอนเสิร์ตจะใส่ตัวนี้ไปนะคะ งาน Prom Night นะคะ น่ารักมาก แล้วก็เนี่ยเวลาสะพายคู่กันเนี่ย <laughs> น้องก็มีความแบบกระปุกกระปิกเล็กๆนี่ น่ารักปะ <laughs> ก็วันนี้ก็จะมาให้ดูเป็นแบบว่าคลิปรีวิวสั้นๆให้ทุกคนได้รับชมนะคะ พูดถึงการปักเย็บคือทุกอย่างโอเคเลยนะ แล้วก็ราคาตัวนี้นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะทุกคน ถือว่าราคาแบบราคาดีมาก ดีแบบดีมากนะคะ <laughs> เพราะว่าแบบเออปกติก็น่าจะแบบเป็นพันกว่าเลยใช่ไหม อันนี้คือเจ็ดร้อยเก้าสิบ เฮ้ย ดี ดีมาก แล้วก็แบบจัดส่งเร็วมากนะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่แบบโอเคมากๆเลยสำหรับน้องนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็คงแบบมีคอลเลคชันใหม่ๆออกมาใช่ไหม ก็ทุกคนก็ไปติดตามได้นะคะ ที่ ไอ จี นี้นะคะ นี่นะคะ ของน้อง น้องฟอร์ดนะคะ ไอ จี นี้ฝากน้องด้วยนะคะ น้องฟอร์ด <laughs> ตอนนี้ก็คือเป็นมัมหมี่น้องเต็มตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวแบบไปงานจะไปถ่ายรูปกับน้องนะคะ แล้วก็พูดถึงน้องก็คือเรานะคะ จะไปงานพร้อมใช่ไหม เราก็แบบเตรียมของขวัญไว้ให้น้อง เยอะมาก <laughs> ทุกคน คือแบบว่า ก็ตลกดีแบบว่าตั้งใจแบบเลือกให้น้องเลยหลายอย่างมากนะคะ ก็จะขอรีวิวแบบให้ดูนิดนึงได้ไหมเผื่อแบบว่าน้องแอบมาแบบผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ <laughs> เผื่อว่าแบบเออมีมีการผ่านมาเห็นอะไรเงี้ย ขอมา ให้ดูนิดนึงว่าจะส่งอะไรให้ให้น้องในวันงานนะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่าว่าแบบ น้องอะชอบชอบกินแมนใช่ไหมเราก็เลยทำเป็นการ์ดนะคะนี่อุ้ยใส่เสื้อเหมือนกันเลยเห็นปะ อันนี้คือแบบวาดให้น้องแล้วก็มีข้อความต่างๆนะคะแล้วก็ทำเป็นการ์ดมีน้องกินแมนอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ <laughs> อันนี้คือแบบตั้งใจวาดให้เลยนะคะแล้วก็ อันนี้ <laughs> คืออันนี้คือมีที่มาเพราะว่าเราอะซื้อกล่องสุ่มใช่ไหมคะที่ เนื่องจากเราเป็นพลงมนสเนาะก็ก็เลยแบบอ่ามีตัวคอลเลกชันใหม่เข้ามาในในในร้านใช่ไหมคะเราก็เลยแบบ เฮ้ยมันมีกินแมนอะก็เลยอยากจะซื้อสุ่มให้น้องคือตอนแรกอะว่าจะแกะเลยแล้วแบบ อ่าเอาไปให้น้องอะไรใช่ไหมแต่แบบคิดไปคิดมาก็คือ เราว่าให้น้องไปรูทเองแบบน่าจะ ดีกว่าก็เลยอะ ทำเป็นนี่นะคะ ตัวกล่องสุ่มนี้นะโอ๊ยกับหัว นี่เป็นกล่องสุ่มนี้นะคะแล้วเราก็ <laughs> ก็เลยทำเป็นวิญญาณนะคะทุกคน อันนี้คือวาดเองนะแบบ <laughs> ตลกมากคือไม่รู้คิดคิดอะไรอยู่แต่ก็แบบเออมันน่ารักดีก็เลยแบบวาดให้น้องนะคะขอ หาสติกเกอร์ก่อน นี่ นี่นะคะ อันนี้คือแบบเป็นกล่องสุ่มใช่ไหมเราก็เลยทำเป็นยันนะคะ ยันว่าขอให้น้องนะคะได้กินแมนเราจะแบบว่าเอาใส่ไว้ในกล่องให้นะคะแล้วก็อันนี้ ทำเป็นสติกเกอร์มาด้วยเราจะแปะ ไหนก็ไหนๆเราแปะเลยแล้วกัน ค่ะ แปะไว้ตรงไหนดีตรงนี้ได้เขียนว่า Green Man for Ford นะคะหนูต้องได้แล้วโลกทำยันให้ขนาดนี้ ไว้ตรงไหนดีอะที่แบบ จะแบบไว้ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าจะแปะหน้าวูดดี้ก็ยังไงอยู่เนาะไว้ตรงนี้ นี่ มันต้องได้แล้วปะ ขนาดนี้แล้วคือเขาจะมีหลายตัวมากเลยนะคะแต่ว่าเห็นน้องชอบกินแมนเราก็เลยลองซื้อมาสุ่มให้น้องดูนะคะตัวนี้เป็นคอลเลคชันคือแบบเขาเพิ่ง restock เลยนะคะก็เลยแบบต้องจับจองหนึ่ง ไม่ได้เลยพลาดไม่ได้นะคะคือตั้งแต่รู้ว่าน้องชอบกินแมนก็คือไปสอยกินแมนมาเยอะมากแล้วก็มีอันนี้นะคะเป็นหมอนกินแมน ว่าเรา นี่ไม่รู้ว่ามีใครซื้ออันนี้ให้น้องหรือยังนะคะแต่ก็ อ่ะเราก็จะให้น้องไปด้วยนะคะ ที่จริงอยากจะแบบปักชื่ออะไรให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะทันไหมนะเพราะว่าช่วงนี้คือ งานวุ่นเวอร์ <laughs> ก็แบบพยายามแบบเตรียมของขวัญให้น้องให้ทันนะคะ เพราะว่า อยากตั้งใจแบบจะซื้อให้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็มีสิ่งนี้อีกนะคะ นี่อันนี้คือกล่องสุ่มอีกอีกหนึ่งอันนะคะ ของมนซอเหมือนกันนะคะ นี่ <laughs> ซึ่งอันเนี้ยเราแกะไปแล้วเราก็แบบว่า อันนี้คือมีการแลกแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ พยายามแบบว่าแลกมาให้ได้ ตัวกินแมนนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราก็ซื้อด้วยใช่ไหมคนแบบที่ที่รู้จักก็ซื้ออะไรเงี้ย ก็คือแบบมาแบ่งกันซื้อ <laughs> แล้วก็ถ้าใครได้กินแมนโปรดโปรดแลกกับฉัน <laughs> เพราะว่าฉันจะเอาไปให้ลูกชายนะคะ นี่ก็มีตัวนี้อีกหนึ่งนะคะ <laughs> คือแบบบอกเลยว่าเยอะมาก เป็นครั้งแรกที่ส่งของให้น้องนะคะ ก็เลยแบบ เออตั้งใจพยายามจะเลือกให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสไหนที่แบบเออจะได้ส่งอีกก็คงแบบมันเกิดเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยพยายามจะ อันนี้ เห็นว่าเอออาจจะแบบเห็นชอบใช้หัวใจสีน้ำเงินใช่ไหมก็เลยซื้อเป็นพวงกุญแจสีน้ำเงินมานะคะ เผื่อว่าเอาไว้ห้อยกับตัวกินแมน นี่ ต่อมานะจุ <laughs> อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง นี่ อันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะสดๆร้อนๆ เป็น Post-it นะคะ ก็เห็นว่าเออ ก็น้องก็ยังเรียนอยู่เนาะ ก็อาจจะแบบได้ใช้ ก็มี Post-it นะคะ แล้วก็เป็นตัว เหมือนหมุด กินแมนนะคะ มีสะมีสองตัวตรงนี้ น่ารักมากบอกเลยว่าพี่แทบจะเหมากินแมนให้ลูกกันนะ <laughs> แล้วก็อันเนี้ยที่จริงอันเนี้ยคือน่ารักมากนะคะ เหลือแท่งสุดท้ายในร้านแล้วเราก็เลยรีบไปจับจองมานะคะ คือน้องเป็นปากกากินแมนนะคะ ถ้าจะเห็นตรงเนี้ย มันจะมีแบบ ปึ้ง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 ได้นะคะ นี่จะเป็นตัวกินแมนแบบหลายๆลายรวมกันนะคะ ก็อันนี้ก็จะให้น้องไปเช่นกัน ถ้าแบบว่า น้องฟอร์ดผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ อย่าลืมแกะอันนี้แล้วก็ถ้าได้กินแมนเอามาอวดกันหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าอยากรู้ว่าตัวจริงน่ารักขนาดไหนนะคะ ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน นี่ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่มา ซื้อเตรียมซื้อแล้วก็เตรียมแบบว่าแพ็คไปให้น้องนะคะ ก็คือจัดเตรียมสั่งกล่องอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็รอที่จะเอาไปให้น้องวันที่ สิบแปด นี้นะคะ แล้วก็วันที่ สิบแปด นี้จะเป็นงาน Prom Night เนาะ ที่จริงเขามี สิบแปด กับ สิบเก้า ใช่ไหม แต่ว่าเราจองได้บัตรวันแรกนะคะ หกพันห้าร้อย ก็ได้ถ่ายรูปได้ชัดด้วยเนาะ แล้วก็ได้ special meeting ด้วยใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนนะคะ เป็น vlog นะคะสำหรับงานนี้เนาะ ก็ฝากทุกคนติดตามคลิปด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้มารีวิวเสื้อนะคะ Confidence นะคะของน้องนะคะ ฝาก ไอ จี หนึ่งรอบนะคะ แปะตรงหน้านี้เลย <laughs> ก็ถ้าน้องมีคอลเลคชันใหม่ออกมา ก็ฝากไปอุดหนุน แล้วก็ support น้องเยอะๆนะคะ ที่จริงแบบน้องก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ เก่งมากเลยนะคะ ทั้งร้องเพลงแล้วก็การแสดงคือทำให้เราว้าวได้หลายอย่างมากนะคะ ถึงแม้จะเพิ่งมาติดตามจริงๆจังๆ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเคยชอบน้องมามานานมากแล้วนะคะ หมายถึงว่าแบบเออชอบฟังเพลงของน้อง โดยที่แบบก็ไม่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้รู้ว่าเป็นน้องฟอร์ดเลยใช่ไหมแต่คือตอนนี้คือรับรู้แล้วนะคะ แล้วก็จะตั้งใจ support น้องอย่างเต็มที่มากๆเลยนะคะ ก็งั้นก็ ดีใจมากนะคะ ที่วันนี้แบบเออได้เป็นเมนของฟอร์ดนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นคลิปที่แบบแต่บอกจะมารีวิวเสื้อทำไมไม่ให้ดูของขวัญหรืออะไรยังไงก็คือ ก็อยากจะแบบว่าส่งต่อไปนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก ทุกคนติดตามคลิปของเราแล้วก็ช่อง JustPaan ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง JustPaan ตรงนี้ตรงนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ